ขอนั่งเครื่อง
สามี
ดามีเพื่อนมาแล้วเพื่อนบอกให้มาเนี่ย ไปพักอยู่แถวสุขุมวิท
รถติด ไปติดแน่น
ขึ้นรถติด รถไฟฟ้า
โอ้จะไป
รถมันดีอะไร รถมันดี
นี้ง่วงมาก
เปลี่ยนสีสิ
นี่เราไปอยู่ที่ไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปวัดวิชุน
ไกลไหมครับ
ไกลมันอยู่แถววนเวียนป้วนเปี้ยนแถวนี้แหละ
โรงเรียน
ล้วงมากเลย
ผ่านโรงแรมเมื่อไหร่ โดนลง
ร้อน
อย่าให้ผ่านนะครับ อย่าผ่านโรงแรมบรรยากาศถ้าจะอ้อมก็อ้อมเลย ไม่ยอมเสียเปรียบกันละ
เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผ่าน
ถ้าอยู่ข้างโรงแรมก็อ้อมอ่ะ
ได้ผ่านหน้านะ